คำว่าพุทธโมดียังไงเห็นที่ไม่ต้องอธิบายมากเดี๋ยวไปคุยกันแนะนำวิธีปฏิบัติกันก่อนวิธีปฏิบัติก็ขอให้กดไม่ต้องเครียดเอาอย่างนี้นะธรรมดด้ญาติโยมพุทธบริษัทที่มีเวลาน้อยให้ใช้การบังคับใจตัวเองครั้งละไม่เกินสิบรอบ คำรามคำว่าสิบรอบหมายความให้ใจเข้านึกว่าพุทธใจออกนึกว่าโทเป็นหนึ่งรอบเรื่อหนึ่งจบอย่างนี้ไม่เกินสิบใช้ได้แต่การที่เราบังคับไม่เกินสิบที่ต้องบังคับให้ทรงตัวจริงๆหมายความว่าเวลานี้เราต้องการจะภาวนาเราจะนึกถึงพระพุทธเจ้าเป็นอารมณ์ก็บังคับใจว่าไร้ใจเข้าเรานึกตามว่าพุทธ ให้ใจออกนึกตามมาโทรแต่ว่าเวลาให้ใจให้ใจตามสมบายอย่าบังคับลมให้ใจทำอย่างนี้คิดว่าเราจะทำครั้งนี้เป็นแค่สิบรอบหรือว่าสิบครั้งุทโทสิบคลในขนาดที่เราจะเขานาวก็โทสิบผนนี่เราจะไม่ยอมให้รมณ์จิตคิดถึงอย่างอื่นเลยถ้าบังเอิญ <c oughs> ถ้าถ้าบังเอิญจิตคิดฟุ้งซ่าน ก่อนยึดถึงครบสิบครั้งก็เริ่มต้นใหม่ให้เข็ดถ้าท่านทำอย่างนี้ทุกคนก่อนหลับนึกภาวนาว่าพุโทโธให้ใจเข้านึกว่าพุทธใจออานึกว่าโธหรือว่าจะาภาวนา,อย,าอย่างอื่นก็ได้แค่สิบครั้งให้ทรงตัวจริงๆแล้วก็ปล่อยจิตคิดไปเรว่ยตามเรื่องดําราวไปถ้าเวลาตื่นใหม่ๆยังไม่ตกรกจากที่นอน นอนแบบนั้นภาวนาอย่างนี้สิบครั้งรูล้ลงในใจเขาออกด้วยทำอย่างนี้ทุกวันอย่างช้าไม่เกินสามเดือนกำลังใจของทุกท่านจะเป็นกำลังใจของผู้ส่งฌานหมายความว่าจิตจะส่งสมาธิได้ดีเรื <c oughs> ่องการส่งสมาธิจะนานหรือไม่นานนั้นไม่สำคัญอย่าไปเร่งรัดเกินไปถึงแม้ว่าจิตจะส่งสมาธิได้ไม่นานคําว่าฌานก็คืออารมณ์ชิน ถ้าว่าจิตบ,บ้านจะเราอ,อื่นจิตจะนด้เป็นพุทโธขึ้นมาท,าทันทีโดยที่เราไม่ต้องบังคับอย่างนี้ที่ผู้ทรงฌานถ้าเป็นผู้ทรงฌานแบบนี้ดีแบบไหนก็ต้องของนําตัวอย่างมาตัวอย่างที่จะนำมานี่ไม่ใช่ผู้ทรงฌานเป็นคนที่มีบาปมากแต่ว่าก่อนจะตายคิดถึงพระเจ้านิดเดียว ก็ตายแล้วไปสวรรค์จากสวรรค์จะต้องลงอเวจีเป็นต้นแต่ก็ไม่ทันจะลงเพราะพบองค์พระเดจพระทนกสกุลคือพระพุทธเจ้าฟังเทศเจ้าพระพุทธเจ้าจบเดียวเป็นมรสดาบันไปตัดความทั่วทั้งหมดไปเลยนี่เป็นเรื่องย่อไมะเช่าสู่กันฟังแต่ไม่ใช่เรื่องมัจจุบันลีที่บุตช